พลังงานดึงดูดโชคดีของคุณนะคะทำงานได้แค่ไหนนะ สิ่งที่ดีรับไปอะไรไม่ดีปล่อยผ่าน ใช้วิจารณญาณขอเช็คพลังงานคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้ก่อน ว่าคุณพลังงานคุณเป็นแบบไหน อืมอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน หรืออาจจะตรงเป็นบางจุดนะคะ หุยได้ Judgment กับได้ หนึ่งไม้เท้ามาคู่กัน แม่หมอคิดว่าพลังงานดึงดูดของคุณดึงดูดเร็วมากเลยนะ เพราะ Judgment แปลว่าไม่มีวิบากอะไรมาคั่นแล้วอะเพียงแค่คุณเชื่อค่ะ คนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้ โดยเฉพาะเรื่องของโอกาสการงานและความสำเร็จในชีวิตคำพูดของคุณหรือความคิดสร้างสรรค์ของคุณมันบรรเจิดมากๆ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้พลังงานดึงดูดคือถ้าคิด คิดดีเลยนะ พูดดีเลยนะ ทำดีเลยนะ แล้วมีความเชื่อศรัทธานะ มักจะได้ดึงดูดค่ะหนึ่งดึงดูดโอกาสงานใหม่ๆ จังหวะงานใหม่ๆเข้ามา สอง ไอเดียความคิดบรรเจิดมากๆที่จะเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเอง สาม บางคนดึงดูดคู่แท้เป็นรักแรกพบเข้ามานะคะ Judgment มาพร้อมหนึ่งไม้เท้าเนี่ย แล้วพูดเลยว่ามันเกิดจาก inspiration หรือแรงบันดาลใจของคุณอะ คนกองนี้ถ้าคุณแบบว่ารู้สึกเหนื่อยๆเอื่อยๆนะคะ ให้ทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้ร่างกายมันมีเหงื่อให้สดใสนะคะ หรือแบบไปขยับร่างกายนะคะ เพราะว่าสายคุณเป็นสายของความคิดสร้างสรรค์ คือเป็นคนที่ทำอะไรรวดเร็วค่อนข้างจะใจร้อน หรือถ้าคิดแล้วเนี่ยต้องทำเลย อย่าโอเอ อย่าตัดสินใจช้า อย่าตัดสินใจนาน พลังงานดึงดูดของคนวันนี้คือเป็นคนเชื่อในกฎแห่งกรรม และเป็นคนเชื่อในการกระทำมากๆ คุณเกิดมาในภพชาตินี้นะคะ ขออนุญาตล่วงเกินหน่อย เพราะไพ่ Judgment ขึ้นกับไม้หนึ่งไม้เท้า ต้องพูดเลยว่า ไม่ได้มีภาระพันธะหนักๆติดตัวมาแล้ว หลังจากนี้มันจะเป็นเรื่องของการสร้างขึ้นมาใหม่ การใช้เทคโนโลยีนวัตกรรม การสร้างไอเดียความคิดใหม่ๆขึ้นมาให้เป็นนวัตกรรม ให้เป็นความคิด ให้เป็นแรงบันดาลใจ ให้เป็นสีสันของโลกใบนี้นะคะ นี่คือพลังงานของคุณ เดี๋ยวแม่หมอจะดูซิว่าคุณกำลังจะดึงดูด โชคดีอะไรเข้ามา จริงๆมันเป็นโชคตั้งแต่ตัวคุณแล้ว เพราะคุณเป็นคนเชื่อในความจริง แล้วก็ทำทุกอย่างเกิดขึ้นจากตัวเองอยู่แล้วนะคะ ขอหนึ่งใบนะ โชคดีที่คุณกำลังจะดึงดูดเข้ามาค่ะ ว้าว เป็นอัศวินถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญเป็นโชคดีที่ดึงดูดเข้ามาแต่ไม่รวดเร็ว แต่จะเป็นโชคดีที่มาเรื่อยๆ เช่น โอกาสทางการเงินที่มาเรื่อยๆค่ะ ชีวิตที่สงบสุข สุขภาพที่ดีขึ้น ความรักความสัมพันธ์ที่ใช้ระยะเวลาเนิ่นนานแต่มีความมั่นคง คนกองนี้ถ้าพูดถึง passive income มีโอกาสมากๆ คืออาจจะไม่ใช่เป็นคนที่แบบ เล่นหวยเล่นลอตเตอรี่หรือว่าเล่นกองทุนแล้วได้เงินมาตุ้มๆหรือแบบได้โชคได้ลาภได้เงินก้อนใหญ่ไม่ใช่แบบนั้น แต่สิ่งที่คุณดึงดูดมาคุณดึงดูดมาด้วยความตะหย่อนยอนความชิลมีความสุขกับตัวเองใช้ชีวิตทุกวันแบบมีความสุขนะคะมีไลฟ์สไตล์ชีวิตที่ slow life มากๆแล้วก็รู้สึกว่าถ้าจะสร้างถ้าจะทำอะไรค่อยเป็นค่อยไปสิ่งที่จะมาคือหนึ่งโอกาสในเรื่องของการงานงานที่จะเข้ามาเรื่อยๆเปลี่ยนไปตามจังหวะเวลาโอกาสไม่จำเป็นต้องยึดยึดกับความมั่นคงนะคนกองนี้เป็นคนที่สามารถจะทำงานแบบ สร้างระบบเอาไว้ สร้างโอกาสสร้างรายได้เอาไว้แล้วได้กินในระยะยาวๆได้ หรือสองเป็นเรื่องของการเงินค่ะ บางคนเนี่ยทำเกี่ยวกับเครือข่ายทำเกี่ยวกับวางระบบวางแผน เอ่อเขาเรียกว่า แพลตฟอร์มต่างๆไว้อะหรือสร้างคุณงามความดีไว้แล้วการเงินการทองก็จะค่อยๆไหลมาเรื่อยๆนะคะ คุณจะเป็นคนที่ไม่ใช่ไม่ใช่ความดึงดูดแบบตุ้มๆคุณจะค่อยๆดึงดูดแล้วดึงดูดมาแบบไม่ขาดสาย เพราะว่าไพ่ใบนี้มันเหมือนกับใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ เงินทองก็ค่อยๆตามไปเรื่อยๆ ชีวิตคุณต้อง follow ความสุข follow ความเบาสบายใจ เมื่อไหร่ที่คุณมีความเบาสบายใจและวางใจ และใช้เวลาอยู่กับณปัจจุบันให้เต็มที่คุณจะไม่ติดขัด คนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้ไม่ไม่ได้เป็นคนดึงดูดเรื่องของอนาคตอะไรแบบนั้น แต่เป็นคนที่สร้างมันไว้อะค่ะนึกภาพนะ คุณสร้างมันไว้ คุณมีความสุขกับสิ่งที่คุณสร้าง คุณมีความสุขกับชีวิตประจำวัน แล้วคุณก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆตามจังหวะจากคนของคุณ และไอ้สิ่งที่คุณสร้างไว้เนี่ย คุณก็จะดึงดูดสิ่งที่คุณสร้างไว้หรือบุญเก่า บารมีเก่า สิ่งเดิมๆที่เป็นสิ่งดีๆ ค่อยๆตามคุณไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น Judgment ขึ้นตั้งแต่ใบแรก ก็หมายความว่าสิ่งดีๆที่คุณทำไว้กำลังตอบแทนกลับมาหาคุณ แล้วค่อนข้างจะไม่ค่อยมีความทุกข์หรือความเครียดหนักๆแล้ว จะมาพร้อมความสุขความสบายใจ เพราะฉะนั้นเงินหรือโอกาสที่คุณจะดึงเข้ามา ไม่ใช่เงินร้อนค่ะ ไม่ใช่เงินที่มาจากความแบบ พนัน ไม่ใช่เงินจากมาจากธุรกิจสีเทา แต่เป็นเงินที่มีเต็มไปด้วยบุญความสุขบารมี แล้วก็โอกาสในอนาคตข้างหน้าที่จะไม่ติดขัดเรื่องของชีวิต ชีวิตคนกองนี้จะ slow life สุดๆเลย แบบ เปิดเพลงฟัง ขับรถไปนะคะ สร้างแพลตฟอร์ม สร้างคลิปวิดีโอสร้างอะไรไว้ สร้างต่างๆไว้แล้วเงินก็ค่อยๆมาอ่ะใช้ไปแต่ละวันก็มาเรื่อยๆ มีความสุขไม่ต้องแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกับใคร สุขภาพอารมณ์ดี ชิลที่สุด โดยเฉพาะเรื่องความรักอาจจะเจอช้าแต่มาแน่ๆ มาช้าแต่มานะ มันคุ้มค่า มันคุ้มค่าที่คุณจะรอคอย หรือมันคุ้มค่าที่คุณใช้ชีวิตทุกวัน เพราะว่าคุณมีความสุขกับระหว่างทางมากๆ คุณก็เลยไม่ติดขัดอะไรเลยสำหรับคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้